เด็กๆสมัยเนี้ยเห็นคู่ชีวิตสำคัญกว่าพ่อแม่ ทั้งๆที่ไม่มีค่ามีราคานะ อาศัยไม่ได้ยังพึ่งเงินพ่อแม่อยู่ อันเนี้ยบอกตรงๆเลยนะ ไม่รู้จักรักตัวเอง ไม่ให้คุณค่าตัวเอง ลืมคำสั่งสอนพ่อแม่ ข้างหน้าจะไปยังไง หลับหูหลับตา เอาความรักเป็นที่ตั้ง เอาความรักนำหน้านะ รักเขา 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 อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา โมโหหลายเด้อ ยายจ๋าได้ยินคำเนี้ย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเด็กๆทุกคนน่ะ สาวๆเนี่ย ลูกๆหลานๆที่อินติ๊กเข้ามาเนี่ย ลูกๆเนี่ยนะ ถ้ามาหายายต้องรับคำพูดยายได้ แล้วเอาไปดึงสติตั้งสติ ให้นึกถึงหัวใจพ่อแม่ที่เลี้ยงหยอดข้าวมายันโตส่งมาเรียนจนเติบโตนะ ไปห่วงแต่รักเขาที่ไม่ต่อยอดให้กับชีวิตได้ แล้วยอมเหนื่อยยอมทุกข์นะ ยอมแลกด้วยความว่ารัก สุดท้ายทุกข์ ทุกข์ตั้งแต่เริ่มต้นนะ ตั้งแต่เจอ เพราะเธอไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ให้เขาภาคภูมิใจ เขาเป็นเหมือนกับเจ้าชีวิตที่เพิ่งมาเจอกันแป๊บๆนะ แล้วบอกว่าฉันหนูไม่อยู่แล้วหนูไม่ได้ ถ้าอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา โอ้ย ได้ยินคำนี้บอกเลยนะ ตุยกะฝังยังกะเลี้ยง ถ้าบ่รู้จักฮักตัวเอง ชีวิตพ่อแม่ให้มายังบ่รู้จักฮัก ไปฮักแต่คนอื่นจนลืมค่าเจ้าของ ไปลูก กลับไป แล้วค่อยมาเกิดใหม่นะ จะได้เป็นคนมีสติมากกว่านี้ ถ้าบอกบ่ฟังนะ นะ ผู้ชายน่ะ เลิกแล้วเขาก็เป็นคนอื่น พ่อแม่ที่ให้ชีวิตมายืนสแตนบายอยู่ รอฟัง รอดูโอกาส รอดูลูกฉลาด เลือกความรักให้ถูกต้อง เพื่อมีอนาคตในข้างหน้า แต่สุดท้ายแล้วโอดครวญ โอ้โห ชีวิตอยู่ไม่ได้นะ ยอมตุยเพราะผู้ชาย โอ้โห บอกเลยสร้างบาปถนัดให้กับตัวเอง แล้วสร้างบาปใหญ่ให้กับผู้ให้ชีวิต ผู้หวังมีให้ลูกมีอนาคตนะ ยอมเหนื่อยแลกด้วยเลือดแรงงานแรงกายเหงื่อทุกหยด เพื่อแลกเงินให้ลูกส่งเล่าเรียนจนเติบโต พอโตขึ้นมานะ ทะเลทะเล ไปรักผู้ชายนะ แล้วไปเอาความดีชนะใจ ไอ้คนที่เขาไม่รักเรา เว้าแล้วกะสูนนะ เบิดคำสิเว้านะ เข้ามาหายายจ๋า ยายจ๋าหยิกตูดเด้อลูกเอ้ย ตั้งสติ ตั้งสติ ลุกขึ้นมาเห็นคุณค่าตัวเองได้แล้วนะ ด้วยรักจากใจ จากยายจ๋าที่เป็นหัวอกคนเป็นแม่นะ มีลูกเช่นกัน ชอบคนเก่งนะ คนเก่งกับพ่อกับแม่เนี่ยชอบ เก่งเอาตัวให้รอด ให้ฉลาด รู้รักตัวเอง ไม่ไหวให้รู้จักถอย คำว่าถอยไม่เรียกว่าแพ้ ถอยมาตั้งสติบวกลบคูณหาร ว่าชีวิตเราจะเดินหน้า ลุย แม้กระทั่งรู้ว่าจะเป็นเหว ไปอีกเหรอ ถอยหลังมา เดินเลียบเลียงไปข้างๆ ให้พ้นจากเหวลึก บ่ดีกว่าบ่ลูกเอ๋ย เรียนมาจบ ป.ใดปีใดเด็กสมัยเนี้ย คือมีแต่ความรู้ แต่พัดว่าคือสิว่าจั่งใดนะ ด้วยความรักเนี่ย หูตาบอดจนชนิดที่ว่า อยากตุย อยู่บ่ได้บ่มีเขา โอ้โห นะคะ ไอ้ที่อยู่บ่ได้บ่มีเขานี่มันบ่แม่นมันบ่ตุยดอกลูกเอ้ย มีแต่หนูจะทำตัวเอง กินข้าวค่ะลูก ลุกขึ้นมาเขียนคิ้วค่ะ เสริมสวยค่ะ ยิ้มยิ้ม เดินไปใหม่ ออกทางใหม่ เจอผู้บ่าวใหม่ โอ้ย ยิ้มเปยๆ พุ้นน่ะลูกเอ้ย นะ เฮ้ย